เฮ้ยมีดินยักษ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป นี่นี่นี่
อืมไหนดูดิ อืม หวานฉ่ำ อ่ำดิ อืม
เราต้องแกะแบบนี้นะ
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
อืม
ทำไม
ข้างล่างอ่ะ
อะไรนะ
อร่อยอ่ะ
อือหือ อือหือ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม
มา นี่เอฟ
My name F นะครับนี่นะครับเราจะมาขุดแย้นะครับนี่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 รูมัน นี่ครับรูแรก
ไม่เปิดพี่คลิปอีกหรอเฮียกูอยู่มาอย่างกูเปิดมาขวดอื่นเหลือน่ะเอาจริงเออเหลือจริงเฮีย
มันต้องมันต้องได้กันครับได้แบบหาป่องมันกัน ถากถากที่เฉยถากแบบ พอป่องมันซุกอยู่ใต้ดิน อืมถากไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยขุด
โอ้รูขุดใหญ่เลย รูใหญ่แต่ตัวหน่อยเชียวนี่
ตอนนั้นกูไปขุดแมงโคตรไง
เหมือนเหมือน เหมือนมึงหาปูน่ะ
กูไอ้ไอ้พวกกูเป็นคนเหนื่อยไปคุดตอนนู้น
เออขุดแมง
คลิปหาย
ขุดโถ
คลิปหาย
ไอ้ดิมขุดเป็นนี่ ทำไมขุดวะ
มึงเอาผึ่งนั้นเถอะสองคนน่ะ
ดูครับนู่น
เหี้ยหลอกกูไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
น้ำดำปีเลย
น้ำดำปีเลยเฮีย
ฝนเพิ่งฝนฝนฝนเพิ่งตกครับ ลมแรง โคตรคืนโคตรแรงอ่ะแค่นี้แหละ
ดับเบิล มาด้วย
คืนคืนอ่ะคืนน้ำเนี่ยโคตรแรงเลยถ้าไปดักมองเนี่ยมันไม่เกิดยานเอาละครับ
โอ้โห
รูแรก เอ๊ะอันนี้ปองมันใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
นี่นะ
เออนี่ เฮียกูด่าเมื่อกี้นี่
ไหน
นี่
เอาปิดไว้ปิดไว้
ใช่ไหมดูครับนี่อันนี้มันคือแบบที่ที่แบบถ้าเกิดมีคนขุดนะครับมันก็จะวิ่งออกมาทางนี้นะครับทุกคน ไอเนี่ยมึงดูโคตรช้านะเว้ย รุดเราตามไม่ทันนะเว้ยมันแต่ก่อนนั้น ค่อยขุดไปเรื่อย
เอ้ยเนี่ยกูเสียวมันเข่าปากอ่ะ
ค่อยๆดู หูรู้คนใหญ่
แม่นไหมนี่
รูใหญ่แต่ไม่รู้ตัวมันจะใหญ่ไหม รอกูใหญ่แต่รูไอ้ควาย เดี๋ยวมันจะตรงนั้นแหละแต่มันออกมาจะได้เห็นไอ้ดีมันปิดไปมา
เปลี่ยน
พี่กูเห็นขามันดิ
ไหน
นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยดินขยับไอ้เหี้ยดินขยับไอ้เด็กอย่าไว้เดี๋ยวไว้ เฮ้ย
มีตัวนะ
มึงเอาของมาใส่มินี่
ไม่
ไอ้เหี้ยหนึ่งถุง
จับ ไอ้ดีเพิ่งใจเย็นวะ
เดี๋ยวออก
นั่นหรอ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ก่อน
ไม่ทำไม เอออ่ำหัวกูละล่ะ ค่อยๆนายค่อยๆค่อยๆค่อย
ไหนวะลู
เฮ้ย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 
ทำไมเห็นตัวนะ
ไอเอฟที่มากู
ไอ้เหี้ยกูตั้งใจว่ากูน่าจะมี กูน่าจะมี
เฮ้ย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 
อันเนี้ยอะ
เฮ้ยบอกเลย
หลักฐานงู
กูเมา
อ้อมไว้คนละบอลอ่ะ
นี่นี่นี่ออกออก
ทำให้เขานี่
ถอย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 
ออกก่อนดิ
ถอยก่อน
อย่าเอาขวดออกอย่าเอาขวดออก
เอ้ยอย่า
ใจะเย็นนะค่อย
บางคนมากันโง่ด้วย
เฮ้ยถ้าเกิดว่ามันวิ่ง
ให้แย่หลอดด่างน่ะ
ถ้าเกิดมันวิ่งออกมาเนี่ยมันเขาหนีเลยเห็นไหม
เอ๊ะ ถ้าดินมันไม่แน่น
ไม่ถ้ามันถ้ามันทำพันนี่มันไม่เข้า
เดี๋ยวมึงจอดทาง
กูอยู่ทางนี้ดีกว่าวะ ถ้าเกิดมาปั๊บกูอันนี้นะเอา ไอ้ตอนนั้นแมงกูจับไม้โคตรนักเฮียก็กูยืนลงได้แมงโคตรนาน มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เดียงไปไหนนั่น
หาใหม่
มึงเหยียบเอาไปพอแล้ว รูตันนะเหม็นมึงออกไปหากินอื่นหรอวะ
บ้าตอนนั้นมึงยังเห็นมันอยู่เลยเว้ย
กูขี้โม้เฉย
ไอ้เหี้ย
กูค่อยมีกำลังใจในการขุดเฉย
เนี่ยละคุณ
ว่าไปนู่นแหละน้อยแค่ปองมันอยู่อยู่ไกลขนาดนั้น นี่จกไปมั่วถั่วอยู่เลยนี่
ถ้าไม่ใช่
อยากมีรูตรงมือ
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่
เฮ้ยก็รู้เหี้ยอะไรข้างหมับเข้ามา
ถ้าไม่ใช่รู้แย่นะ รู้ไม่ฟังอะครับ โผล่มาตรงนี้กูโอ้
นุ่นมึงค่อยฟังนุ่นนะคนนี้กูเนี่ยนี่ตาย
อะไรตาย
อืมสอบไว้สอบไว้
เออ ทำมันวิ่งออกไปนู่น ว่ามันไม่มีหรอกพี่
นี่ กูเห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวกูกินขนมรอ
ดินโคตรแข็งอ่ะ โอ้ไปหาบอลอื่นเลย
นี่เลยมึงใจเย็นวะ
ว่าฝนก็ตกนะดินแม่งเชือกแข็ง
มันตกแข่งบนมันแต่ข้างล่างเนาะ
ไอเดมึงระเบิดดินด้วย
มาวะ
ระเบิดเลยตรงนี้ ไม่ถอย
ว่าเย็น ฝนกระตกทำไมมันดินแข็งวะ ตอนแข่งบน
เนี่ยรวมอยู่นี่ไอเดมขุดลึกๆอีกอีก ตรงนี้
กูรู้แล้วมึงก็ทำให้มันกว้างๆว่ะ
ไอ้โง่
ทำไมมันพูดเองว่าคนพูด
อะไร
ไอ้ยังเลือดจะมันออกแล้ว
กูจะล่มไม่ใช่เมื่อกี้นี่
ไอ้สัตว์ไม่เห็นละ
เห็น อยู่เท่านั้นแหละ
มีหัวใจก็เต้นตุบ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 ไอ้เหี้ยงานก็เหนื่อยจะมันออกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เห็นหรอ
นั่นนี่ ระเบิดกันดีดิ เฮ้ยมีดินยักษ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไป
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปไหนไปไป
นี่นี่นี่
ไม่ได้ในป่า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 
นี่แล้วมานี่แล้ว
อยู่ไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหน
หายแล้วโว้พมึงเนาะ
ตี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 เลยตีเลย
ไหนดูที่ เรียนออกมาจากป่ามันนี่แล้ว ตาย
ไอ้ชากูตกใจหมดเลย
ก็มันออกมาไอ้เหี้ยแม่งกูจนปิดแม่กันนี่ยังไม่อยู่เลย
แม่กูซับไว้ขนาดนั้นล่ะ
ตัวยังใหญ่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่
พวกกูด้วย
ไอ้เนี่ยเนี่ยแม่ง
กูรุนไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยใครสะพานมาขาดเลย
กูแม่ปิดแม่ กูปิดแม่กันนี่อยู่ฮะ
ใครสะพานมาขาด
ไอ้เนี่ยเอาเอาจกดันมันไว้แล้วมึงมันจะอยู่
กูจับขาลอง
แม่กูดันไม่ทันนี่อ่ะ
พอกูจับเป็นไงเมื่อกี้
เฮ้ยอย่าใจยังไงไอ้เนี่ยแม่กระแดงอยู่อย่างเดียวเนี่ยเอ้ยจับกูไม่เห็นหรอกกูแดงเยอะ
ตัวใหญ่แล้ว
ไฟแม่งกูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นเลย เฮ้ยมันต้องมีจกผีตัวเมียอะไร
นี่ครับนี่ครับได้แล้วตัวไหนนี่นี่ นี่
บอกแล้วหาว่าขาด
ในเต้หางนี่ กูแม่งดันมาจนดันไปเป็นปันนี่เลยเฮียไม่อยู่เลย
ที่ไหน
เฮ้ยกู
ที่ก่อนนะ
จำจำดันไปแบบนี้เลยเฮีย
แม่ง
แล้วมันออกไปแบบไหนด้วย
มึงอะควรดันจากตรงนู้นมาทางนี้
กูละถอเทเลย เฮียเห็นไปเป็นนุ่นไหลใหญ่แม็กกระโดดหนีมันก็นี่อยู่ แม่ง
ไอ้แม่งแม่งกระโดดอย่างเดียว
ทมลุมทมลุมทมลุม หาต่อเอง ไอ้แม็กเอามาทมลุมดูไปแล้ว
พวกมึงจะเถียงกันทำไม
เดี๋ยวครับเจอกันลุมต่อไป ไม่รู้ว่าจะได้
นี่ครับเสบียงเสบียง
ไม่รู้ว่าจะได้แย่หรือเปล่า
เสบียง
ตอนนี้มันแย่แล้วครับไม่แย่ไม่มันแย่นะไม่แย่
สถานการณ์แย่มาก
นี่ครับหาต่อไปเรื่อยไปโอเคครับทุกคน
คือเลี้ยง
นี่ครับเดินมา
มึงก็เดินหาไปเรื่อยๆวะ
เดินมาตั้งไกลนู่นข้างหลังนู่น ยังไม่เห็นสักรูเลยเห็นแล้วรูแรก เห็นรูเดียวครับแย่วิ่งหนีก็จบเลยหมดเลย ตายตาย
เหียอยู่เหียอยู่
แย่อยู่คนยืนกินขนมอ่ะ
มึงนั่นแหละ
เออ
แม่ง
สวยจริง ไม่ได้กินแย่แล้วกู
เด็กกินหางนิดเดียว
ปีเออ อ่านกูฟังแล้วปีนี้ไม่เห็นแย่เลย เห็นได้จับแย่เลย ดูว่าเดินจนจะมาถึงศาลานี่นี่อันนี้มันเป็นนี่
กินไม่ได้
เออเห็นขนแล้วกูหนากลัวเลยวะ
คนเหี้ย
เตะตัวใหญ่ครับเมื่อกี้แย่ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่มาก
นี่ไงต้นตะโข
ใช่ไหมไม่มีหน่วย
มันต้องคนมือเร็วเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่
เราเดินหาถึง
อืม
มันต้องคนมือเร็ว
เฮ้ยมันเดินตรงไปเรื่อย
ลงไปเหี้ย
พาไปดูมะม่วง ขอกินมะม่วงนะเด้อ นั่นไปแม็กไป มะม่วงเอิกลองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เรื่องอะไรวะ
เอื้องไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปชิมมะม่วงเอิกลองก่อน ไปดิไป ไปดูมะม่วงเอิกลอง แม่ไปเก็บมะม่วงมาให้กูกินดู มะม่วงตกอ่ะ
อะไร มันต้องใจเสียงอื่น
แม่มาเก็บมะม่วงมากินดู ม่วงเอิกล่อง
กินได้นะมึงนี่มะม่วงกะล่อน
เออมะม่วงเอิกล่องไม่ใช่นี่
กะล่อน
เด็ดมาด้วยแม็กอันโต๊ะมีไหม
ถ้ามันสุกถ้ามันสุกอ่ะมันจะตก
นี่ครับมะม่วง ไม่รู้มะม่วงใครมันอยู่แถวนา
ขอขอหน่อยเนี่ยงอนหน่อยนี่ไป
ไหน
งอนหน่อยนี่ไปงอนหน่อยนี่
ไออันนี้ตกใช่ไหม
ตก
นี่ครับมะม่วงเอิกล่อง ไป ไหนมาแล้วครับ
เดี๋ยวไม่กูได้
นี่ คุณคุณคุณ
นี่อืมไหนดูดิ อืม หวานฉ่ำ อ่ำดิ อ่ำ
เราต้องแกะแบบนี้นะ
หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
อืม
ทำไม
ข้างล่างอ่ะ
อะไรนะ
อร่อยอ่ะ
หาก่อนหาก่อน ไปละหาแย่ต่อ
ไม่เสียเวลา
นี่ครับ มะม่วงเอิกล่อง นี่
ของใครไม่รู้
ดูครับลำเลย แล้วทางที่ดีนะครับเราต้องกินจากตูดมะนาวนะครับนี่ อือหือ อือหือ อือหือดูว่า ช้ำช้ำ อือหือช้ำช้ำ <laughs> ผมไม่ทางเม็ดเลยมึง
เดี๋ยวมึงเอาไปนะ
ที่คอเองมึง
ลูกเขาคอไงช่วยขี่นะเอา
อือหือ อือหือ
เราก็บอกทางเดิมเลย
ไอรีบวิ่งมาเลย ไอเริ่มจากขี้ข้านรอแล้วไอรอแล้ว
ดัดเลือด
เฮ้ย ไปทางไหน ทางไหนดี เอ็งตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลยไหมเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลยไหม ฮะ ไอเนี้ย ตรงไปเลี้ยวซ้ายเนาะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายดีกว่า มีรูแย่สักรูเลยครับ
นี่
ถ้าเกิดผมเห็นรูเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นี่นักมือ
ไม่หนักหรอก
น่ะไม่หนักดอก <laughs> ไม่หนักดอกยังไหวอีก <laughs> มันตะเลือดนะ
โหยไม่หนักดอก
ไม่หักดอก
ไม่หนักดอก นี่ครับท่านี้น่าจะมีอยู่
ไม่มีดอก
นะฮะ
เดินมาถึงครึ่งทางพวกเราเลยจับคู่กันวิ่งใครจะไปถึงรถก่อน
ตอนนี้ครับผม ตอนนี้ผมแข่งกัน คือไปไปเป็นคู่ไงที่มาครึ่งทางแล้ว ให้ไปถึงกันกัน มันเหี้ยเดี๋ยว โอ้ยให้ไปถึงกันกันนะครับ วิ่ง ขึ้นนวลนี่ ดูนวลครับนี่ น่าแข่งเลย นั่นเห็นเห็นหัวเห็นหัวอยู่เห็นเนื้อ เอ้ย เห็นแต่หัวอยู่นั่น เหลืองเหลืองเจ้าเจ้าอยู่นั่น นั่นเสื้อเหลืองเหลืองอยู่นะ
เตอร์
หยุดซูมให้ดู นู่นเดี๋ยวอยู่นู่น ของคนเด็ดต่อยนั่น
ถึงนอนหนาวเลยเฮียพวกกู
ข้างอย่างไก่ คนเหนื่อยเลยวิ่งขึ้นนู่น
เกลือ
ไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าไปละบ๊ายบายฝากกด subscribe ถึงหนึ่งพัน subscribe เร็วๆด้วย
นี่กลัวไหมนะสปอนเซอร์
นี่ครับตัวแรง
ไอ้อยากให้ยังแล้วคืนนี้เนาะ
แล้วตัวแรงบ้านเมืองลังไปจุ๊บจุ๊บ